ตำบลโพนเมืองที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายปรีชา บุญจิม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 บ้านคำน้อย ตำบลโพนเมือง ขอเสนอนายจรัญ หัสดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 บ้านโนนสว่าง ตำบลโพนเมือง เป็นกำนันตำบลโพนเมืองครับผม
นะนายจรัญ เสนอนายจรัญอะไรนะ หัสดีเอานายจรัญอยู่ไหมยกมือ นี่นายจรัญ นะครับ ไม่ใช้ไมค์เขาแสดงตัวแค่นั้นเองเขาว่าเพราะตามระเบียบเขาบอกว่าคนถูกเสนอต้องนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ และก็ไม่สละสิทธิ์ด้วย นะครับ นะครับ เอาใครจะเสนอใครอีกเชิญครับ เอาเดี๋ยวไม่ใจเย็น
เรียนท่านนายอำเภอดาวโซโก้และหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านในตะเขตตำบลพนมเมืองกับผม นายสวัสดิ์แดงล้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7ตำบลพลเมือง ขอเสนอ นางจันยารัตน์จันทโกศินทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ตำบลพลเมืองครับผม
ทันไหมเลขา เอา นางอะไรนะ หมู่หนึ่งเหรอ เอานะ นางจันยารัตน์จันทโกศินทร์อยู่ไหมครับ อยู่ครับ นะครับใครจะเสนอใครอีกครับยกมือครับเชิญครับ เดี๋ยวเปิดโอกาสให้คิดสักหน่อยสัก5 นาที ห้ามเกาหัว มีไหมครับ มีไหมครับ ใครจะเสนอใครอีกตอนนี้ถูกเสนอ2 คนนะครับคนแรกก็คือนายจรัญหัสดีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10นะครับคนที่สองที่ถูกเสนอก็คือนางจันยารัตน์จันทโกศินทร์นะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1นะครับใครจะเสนออีกนอกจากเสนอผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10กับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1แล้วท่านใดจะเสนอเพิ่มเติมครับ ใครจะเสนอเพิ่มเติมนับ1ใครจะเสนอเพิ่มเติมนับ2ใครจะเสนอเพิ่มเติมนับ3เอาปิดการเสนอชื่อ นะครับก็สรุปว่ามีการเสนอชื่ออยู่2คนนะครับ นะครับ มีการเสนอชื่ออย่างนี้ครับ ท่านเสนอชื่อท่านแรกนะครับ นายปรีชาบุญจิมผู้ใหญ่บ้านหมู่8นะครับ ได้เสนอชื่อนายจรัญ หัสดีผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับ เพื่อรับเลือกเป็นกำนันตำบลโพนเมืองนะครับคนเสนอชื่อคนที่สองคือนายสวัสดิ์แดงร้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่7นะครับ ได้เสนอชื่อนางจัญญรัตน์จันทโกศินทร์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่1นะครับ เป็นผู้รับเลือกเป็นกำนัน ก็ปรากฏว่าปิดการเสนอชื่อแล้วมีผู้ถูกเสนอชื่อ2คนนะครับ ก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่10กับผู้ใหญ่บ้านหมู่1สองท่านนี้ท่าน จะตกลงกันใครจะเอาเบอร์1เบอร์2